สวัสดีครับ สวัสดีจากโคเปนเฮเกนเดนมาร์กนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มีไลฟ์นะครับ เพราะเดี๋ยวจะต้องเดินทางกลับเมืองไทยแล้ว ก็เลยขออนุญาตมาพูดคุยกับพวกเราผ่านคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ยังไม่จบนะครับกับเรื่องราวของ Jeju Air ที่เกิดอุบัติเหตุน่าเศร้าก่อนช่วงปีใหม่ จริงๆไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องนี้แล้ว แต่เนื่องจากว่ามีคำถามเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปรียบเทียบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสายการบินของ Polish Airlines นะครับเที่ยวบินที่ สิบหก ที่ลงจอดที่วอร์ซอโดยการลงจอดที่ไม่มีฐานล้อเช่นเดียวกัน แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันว่าเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรทำไมผลลัพธ์จึงแตกต่างกัน กรณีของ Polish Airlines นะครับไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะครับ แต่กรณีของ Jeju Air ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ มีผู้รอดชีวิตเพียง สอง คน เอาเป็นว่าผมขออนุญาตเปรียบเทียบให้ท่านเห็น สาม ข้อที่แตกต่างกัน เพื่อที่เราจะได้แยกแยะเหตุการณ์ สอง เหตุการณ์นี้ออกจากกันได้ ข้อที่ หนึ่ง ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Polish Airlines เที่ยวบินที่ สิบหก ที่ออกเดินทางจากนิวอร์ก นิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับมาลงที่วอร์ซอ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับเครื่องบินคนละแบบกัน ข้อแรกก่อนนะครับ เกิดขึ้นกับ เจ็ดหกเจ็ด นะครับ ในขณะที่ Jeju Air เกิดขึ้นกับ Boeing เจ็ดสามเจ็ด คนละรุ่นกันถึงแม้จะเป็น Boeing แบบเดียวกัน และที่สำคัญครับ ลักษณะของการเกิดเหตุนั้นเกิดจากเหตุการณ์ที่แตกต่างกัน Polish Airlines นั้นเกิดเหตุการณ์ก็คือล้อกางไม่ได้จากระบบขัดข้อง นักบินพยายามที่ใช้ระบบสำรองก็ยังกางล้อไม่ได้ และที่สำคัญมีการเตรียมการจากหน่วยงานภาคพื้นเต็มพิกัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มีการฉีดโฟม มีการเตรียมรถดับเพลิงเข้ามาประจำที่ก่อนที่เขาจะลงจอดในรันเวย์ สามสิบสาม ซึ่งเป็นรันเวย์เส้นยาว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ในขณะที่ Jeju Air นั้นไม่ได้มีการเตรียมการเหตุการณ์เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเป็น time critical มากๆ ก็คือเวลาน้อยมากๆ และที่สำคัญนะครับ Polish Airlines เที่ยวบินที่ สิบหก นั้นเขามีเวลาบินวนเพื่อที่จะทิ้งน้ำมัน ให้น้ำหนักของเครื่องบินเหลือน้อยที่สุด แล้วก็ให้น้ำมันอยู่ในถังน้อยที่สุด หากเกิดอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้น ความรุนแรงของอุบัติเหตุมันก็จะลดลง ท่านจะเห็นว่าเขามีเวลา การบินวนรอนั้นถ้าเห็นในเห็นในภาพเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยทีเดียว Jeju Air นั้นเวลาเป็นหน่วยนาทีครับ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อแรกที่แตกต่างกัน ลักษณะของการเกิดเหตุที่แตกต่างกัน การเตรียมพร้อมการเตรียมการก็แตกต่างกัน ข้อที่สองครับ รันเวย์ครับ รันเวย์ที่วอร์ซอที่เครื่องบินลำนี้ไปลงจอด กับรันเวย์ที่เกาหลีใต้นั้น ลักษณะทางกายภาพต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ คือความยาวของรันเวย์นั่นเองครับ ที่สนามบินที่วอร์ซอนั้นความยาวของรันเวย์นี่ประมาณ สามพันหกร้อย เมตรกว่าๆ ในขณะที่มวลนั้นรันเวย์ยาวอยู่เพียง สองพันแปดร้อย ความหมายคือการที่มีรันเวย์ยาวจึงเป็นข้อได้เปรียบมากๆเลยนะครับ ที่วอร์ซอมีระยะทางยาวกว่าเกือบ หนึ่งพัน เมตรเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่สามครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญเหมือนกันก็คือ ลักษณะการเกิดเหตุที่ต่างแตกต่างกันทำให้นักบินของสายการบิน Polish Airlines เนี่ยเขามีเวลาในการบินวนรอในการทิ้งน้ำมัน เท่านั้นยังไม่พอครับ เขายังมีเวลาในการเตรียมในการลงจอดแบบไม่มีฐานล้อ ในลักษณะแบบนี้ครับ การเตรียมการ การมีเวลาในการทำขั้นตอนการปฏิบัติ การคิดพิจารณาอย่างรอบคอบ มันจึงได้เปรียบมากๆเลยนะครับ กับการที่ อีกกรณีหนึ่งไม่มีเวลา เนื่องจากเป็นเวลาวิกฤตมากๆ และที่สำคัญก็คือ ข้อที่สามนี่คือความเร็วในการลงจอดของเครื่องบินของ Polish Airlines เที่ยวบินที่ สิบหก นั้นมีความเร็วต่ำกว่ามากเลยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะมีเวลาในการกางปีกเพิ่มแรงยก แล้วก็ลดสปีดลดความเร็วในการลงจอดได้ ในขณะที่ Jeju Air นอกจากจะไม่มีล้อแล้ว ถ้าท่านสังเกตดูภาพในวิดีโอท่านก็จะเห็นว่าไม่มีปีกเพิ่มแรงยกในการลดความเร็วของเครื่องบินด้วย รันเวย์สั้นกว่า ความเร็วลงจอดมากกว่า สิ่งนี้ครับที่มันทำให้ผลลัพธ์มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ก็เรียนท่านแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตสรุปเป็นข้อสั้นๆสามข้อด้วยกัน อีกทีนะครับ หนึ่งคือลักษณะการเกิดเหตุที่แตกต่างกัน มีเวลาในการเตรียมการ ภาคพื้นเองก็มีเวลาในการเตรียมการช่วยเหลือ ข้อสองครับ ลักษณะทางกายภาพของรันเวย์ที่ ที่วอร์ซอมีความยาวกว่าอยู่เกือบพันเมตรเลยนะครับ และข้อที่สาม ความเร็วในการลงจอดซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่ทำให้เกิดความเสียหายกับเครื่องบินของ Jeju Air นะครับ ความเร็วการลงจอดของ Jeju Air ไม่มีปีกเพิ่มแรงยกในการลดความเร็วนะครับ เขากางออกมาไม่ได้หรือกางออกมาไม่ทันก็สุดแล้วแต่ แต่ไม่มีปีกเพิ่มแรงยกในขณะที่ เที่ยวบินของ Polish หนึ่งหก นั้นเขากางปีกเพิ่มแรงยกออกมาได้ เขามีเวลานี่ครับ เพราะเวลาในการทิ้งน้ำมันก็กินเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ คงจะอธิบายได้ว่าผลลัพธ์มันถึงออกมาแตกต่างกัน ส่วนเรื่องอื่นสาเหตุหรือ ใดๆก็แล้วแต่รอผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการนะครับ